โอ้นก
เบอร์อะไรอ่ะ
จ้า
ใช่
ลองเลย
ใช้สำหรับเจโบมัน
เบอร์อะไร
เบอร์อะไรไม่รู้อะ
รถอะไรล่ะ
โคต้า
แม่จ๋าได้ยินยัง
อืมอืมใช่ใช่
ใครจะปีใหม่วะเนี่ย
แม่จ๋า
6 ออก 5
แม่จ๋า
3 ตัว
ต่อตรงเหรอสามทาง
ทาง
แม่จ๋า
อีมูอีมู ถึงรถราง
แต่เอา
เอจีดีกว่าใช่ไหม
เอจีก็ต้องดูว่าติดรถอะไร
แม่จ๋า
แต่เป็นคันนี้ก็จบชีวิต
อันนี้มันจะหลับแล้วเนี่ยจะหลับแล้ว
นี่จ้ะ
มันเป็นเวลา